ทิ้งวงการแต่งงานสร้างครอบครัว เปียทิพย์ คุ้มวงศ์วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ไร้งานแสดงยอมเสียเงินเดือนละหมื่นเลี้ยงสุนัขจรจัด แปด ตัว หากพูดถึงนักแสดงหญิงมากฝีมือ เชื่อว่าชื่อของเปียทิพย์ คุ้มวงศ์จะต้องอยู่อันดับต้นๆอย่างแน่นอน สำหรับเปียทิพย์ฉายาแม่เปียดื้อ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนางเอกสาวในอดีตที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ เปียทิพย์ คุ้มวงศ์ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี โดยหลังจากที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนาน และชีวิตเปียทิพย์เข้าสู่วงการบันเทิงขณะเรียนมัธยมที่โรงเรียนสายปัญญา โดยเริ่มจากการเป็นนักร้องร่วมกับคุณนาถถาวรบุตร แห่งวงดนตรีโรงงาน ก่อนที่จะเป็นนักร้องประจำในคลับต่างๆ พร้อมกับได้แสดงละครเรื่องเงาไร่ในดวงตา ของคณะชื่นชุมนุมศิลป์ทางช่องสีบางขุนพรหม ละครที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอที่สุดในช่วงวัยสาว คือเรื่องอีสา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ส่วนละครที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอที่สุดในช่วงวัยกลางคนคือวันลี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และทางด้านชีวิตส่วนตัวเธอสมรสแล้ว และมีทายาทเป็นลูกสาวสี่คน นอกจากนี้ เปียทิพย์มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก คือเรื่องตลาดพรหมจารี ที่จัดสร้างโดย หกสิบเจ็ด การละครและภาพยนตร์ ซึ่งศักกาจารุจินดาเป็นผู้กำกับ เธอรับบทเป็นแม่ของนางเอกซึ่งแสดงโดยดวงดาวจารุจินดา และได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อมาจึงได้รับรางวัลเดิมเป็นครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากเรื่องเงาราหู ต้องบอกเลยว่าแม้ปัจจุบัน เปียทิพย์ไม่ได้มีงานแสดงชุกเหมือนในอดีต เมื่ออายุมากขึ้นจึงได้รับบทชีวิตที่เน้นความสามารถทางการแสดง ชีวิตส่วนตัวโดยลูกสาวทุกคนของเธอนั้น เติบโตและสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้แล้วจึงไม่มีห่วงอะไรนัก ปัจจุบันเปียทิพย์ไม่ได้มีงานแสดง ทำให้มีเวลาที่จะทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง ด้วยการทำอาหารเลี้ยงสุนัขที่มีคนนำมาทิ้งไว้หน้าบ้านประมาณ แปด ตัว แล้วยังนำอาหารที่ทำทุกเช้าเดินออกไปให้สุนัขจรจัดที่ต่างเฝ้ารออาหาร อยู่ในละแวกใกล้บ้านอีกหลายซอย ทำแบบนี้มาเป็นเวลากว่า สิบ ปี ค่าอาหารที่ทำก็ตกเดือนละหมื่น ในใจกลับหวังอยู่อย่างเดียวว่า บุญนี้ที่ได้ทำจะได้ไม่อดไม่อยาก ทำแล้วเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่ง เนื่องจากได้เห็นสุนัขบางตัวเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามทาง คุยเท่าไหร่ก็ไม่พบอาหาร มองแล้วมีความรู้สึกสงสารสุนัขตัวนั้น ทุกวันนี้สุนัขต่างก็จะนั่งรอเรา ว่าวันนี้จะนำอาหารมาให้ไหม ทั้งนี้เปียทิพย์ยังกล่าวทิ้งท้ายว่า สะสมบุญไว้ในภายหน้า ไม่รู้ว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้จะอยู่หรือเปล่า อะไรที่ทำได้ก็อยากให้ทุกคนได้ทำ